ทำงาน สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กฎหมายใหม่นี้ถ้าผ่านแล้วก็บังคับใช้ในมุมของนายจ้างธุรกิจร้านเครื่องดื่ม มีความเห็นว่ายังไงบ้างคะ สมมุติสมมุตินะ เงินเดือน หมื่นแปดพัน แต่ว่าทำงาน ห้า วัน แล้วจะให้เขามาทำงาน หก วันอะเดือนหนึ่งต้องจ่ายเพิ่มอีก สองพันสี่ร้อย บาท ก็คือต้องจ่ายเป็น สองหมื่นสี่ร้อย คุณเอ็มมีความเห็นยังไงบ้างคะ
ถ้าตอนนี้ผมเป็นลูกจ้างอยู่ผมก็คงดีใจ ใช่ผมคงดีใจผมได้ตังค์เพิ่มแต่ถ้าในมุมนายจ้าง
อืม
นั่นน่ะดิ
นั่นน่ะดิ
เราต้องจ่ายเพิ่มแล้ว แล้วเรา จะได้อะไรเพิ่มหรือ
อืม จ่ายไหวไหมด้วยหรือเปล่า
เออใช่ผมคิดว่าตอนนี้พออยู่ได้แต่ถ้าเกิดมันต้องมีรายจ่ายเพิ่มเนี่ยมันต้องมาคิดกันแล้วว่าแล้ว ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนั้นขึ้นมาเงี้ยพูดตรงๆรัฐรัฐบาลเขาจะให้อะไรกับเออเหมือนเราให้สิ่งที่ดีๆให้กับลูกจ้างแล้วอะ
<laughs> อืม ค่ะอ่า
แล้ว รัฐบาลจะให้อะไรให้กับนายจ้างบ้างเออใช่อย่างที่บอก
กับนายจ้างบ้าง ก็อยากจะได้คำตอบตรงนี้เหมือนกัน
ใช่อยากจะได้คำตอบใช่ใครๆก็อยากได้เนาะใครๆก็เป็นผู้ให้ที่ดีผู้รับที่ดีแต่นายจ้างจะได้อะไรจากตรงนี้
ค่ะ